สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับลุงจอห์นชาวไร่นะครับ วันก่อนลุงจอห์นทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือสร้างรายได้ใหม่การสร้างรายได้ของครีเอเตอร์นะครับก็ทำความเข้าใจไปบ้างแล้ววันนี้ก็จะมาเสริมอีกนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายๆส่วนที่เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับยังไม่เข้าใจลุงจอห์นก็จะ เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกิดขึ้นหลังจากตั้งค่าแล้วก็ เงื่อนไขต่างๆว่ามันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้กระจ่างขึ้นนะครับลุงจอนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วก็จะเอามาส่งต่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ การสร้างรายได้ของครีเอเตอร์นี้นะครับสามารถถูกรับเชิญได้ทั้ง Facebook Profile ส่วนตัวแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับผม คนที่จะได้เครื่องมือเมนูสร้างรายได้ตัวนี้จะต้องถูกรับเชิญเท่านั้น นะครับ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยยอดจะเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ยอดเกลียว ยอด stream แล้วก็ยอดโบนัสอยู่ในช่องนี้นะครับจะเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ส่วนยอดสะสมที่เราสะสมไว้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับจะได้รับเมื่อครบร้อยเหรียญหรือตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหนนะครับผม อ่ามีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ตั้ง ค่าการสร้างรายได้ของครีเอเตอร์เสร็จใช่ไหมครับเขาจะเขียนว่าจำนวนเงินสุดท้ายจะคำนวณทุกสิ้นเดือนและจะจ่ายหลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน คุณต้องมีรายได้ ยี่สิบห้า เหรียญ จึงจะสามารถรับชำระได้ มันจะขึ้นแบบนี้แต่เพื่อนๆอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปเปลี่ยนการตั้งค่ารับเงินที่ให้ให้ดูไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนนโยบายไหมหรือว่าอาจจะมีการ พิมพ์ผิดหรือว่า เป็นแพทของอเมริกาของยุโรปอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าให้ให้คงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดู ตอนหลังถ้าเขามีแจ้งเตือนให้แก้เราค่อยแก้หรือ ถ้า ตามความเป็นจริงแล้วเขาปรับลดให้รับได้ที่ ยี่สิบห้า เหรียญเราค่อยแก้ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ อ่าเครื่องมือสร้างรายได้ใหม่เนาะการสร้างรายได้ของครีเอเตอร์นะครับ ค่อยๆศึกษาข้อมูลแล้วก็ แชร์แชร์นำมาแชร์กันไปเพื่อนๆพี่ๆที่มีประสบการณ์อย่างไรก็สามารถเขียนเข้ามาในคอมเมนต์ลุงจอนจะได้รวบรวมแล้วก็ไปส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ